เอ็ม เอส ศูนย์เก้า พลอยวรัมพร ปั้นอิน
Swimsuit Miss Surgery Thailand สองพันยี่สิบสอง ครับ ได้รับเงินรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทครับ
สวัสดีค่ะ พลอยนะคะ วรัมพร ปั้นอินค่ะ เอ็ม เอส ศูนย์เก้า นะคะ เป็นผู้เข้าประกวด Miss Surgery Thailand สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ก็ในวันนี้นะคะพลอยรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าได้รับไปถึง สอง รางวัลนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นรางวัลที่พลอยคิดว่ายังไงเนี่ยในอนาคตพลอยก็สามารถนำไปต่อยอดได้ค่ะ นั่นก็คือรางวัล Perfect Skin กับ Best in Swimming Suit ค่ะ ซึ่งเหมือนกับเป็นการเปิดประตูมิติใหม่ๆนะคะ ว่าถ้าเกิดเราเนี่ยผิวสวยเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องขาวอีกต่อไปแล้วค่ะ แต่ว่าสามารถมีผิวสีแทนแบบพลอยได้นะคะ เพียงแค่ดูแลผิวให้สุขภาพดีค่ะ
พลอยทำศัลยกรรมอะไรมาบ้างคะ
ค่ะสำหรับการทำศัลยกรรมที่ผ่านมานะคะ ของพลอยก็คือมี สองอย่างค่ะ ก็คือการทำจมูกแล้วก็การดัดฟัน เพราะว่าสมัยนี้การจัดฟันอันนี้ถือเป็นการทำศัลยกรรมเหมือนกันเนาะคะใช่แล้วก็สำหรับพลอยเนี่ยทำจมูกแล้วมันก็เหมือนกับเป็นการเปลี่ยนโงเ่เฮงแล้วมันก็ปรับเข้ากับรูปหน้าพลอยค่ะ
มีเทคนิคในการดูแลรูปร่างยังไงคะ
ค่ะก็สำหรับเทคนิคในการดูแลรูปร่างของพลอยนะคะพลอยเชื่อว่าการออกกำลังกายการนอนพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยแล้วก็การดื่มน้ำเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือในเรื่องของการกินค่ะ เคยได้ยินไหมคะทุกคนที่เขาบอกว่าการกินมีผลถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นเนี่ยสำหรับใครที่กินของทอดของมันนะคะ ก็ลดลดได้ก็ลดลดนะคะ แล้วก็มันไม่ใช่เพียงแค่ที่ว่าเราจะได้มีหุ่นที่สวยนะคะ แต่ว่าเราก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยค่ะ
พลอยเคยประกวดเวทีอะไรมาบ้าง แล้วก็เอาประสบการณ์จากเวทีอื่นๆมาใช้ยังไงบ้างคะ
อืม สำหรับการประกวดเวทีที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีรองอันดับสองนางสาวถิ่นไทยงามนะคะ แล้วก็ Miss Grand มุกดาหาร สองพันสิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็ท็อป สิบสอง นางสาวไทยปีล่าสุดนั่นเองค่ะ ก็คือปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
ค่ะ เอาประสบการณ์ที่ได้มามาใช้ยังไงในการประกวดเวทีอื่นๆ หรือว่าดำเนินชีวิตบ้างคะ
อืมสำหรับพลอยเหรอคะ ประสบการณ์ในการประกวดของพลอยเนี่ยที่มองว่าเป็นเรื่องที่เจอกับตัวจังๆเลยนั่นก็คือในเรื่องของกำลังใจค่ะ เพราะว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ เพียงแค่เรามีกำลังใจ เราเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยเราก็สามารถทำได้ทุกอย่างค่ะ เหมือนกับพลอยนะคะ ที่แต่ก่อนเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นคนที่หุ่นดีหรือว่าพลอยเนี่ยอาจจะมีความเชื่อที่ผิดๆกับตัวเองว่าบางทีเนี่ยเราผิวแทนเนี่ยเราก็ผิวไม่สวยเหมือนคนที่ผิวขาวนะคะ แต่ก็เป็นการที่สามารถข้ามผ่านตัวพลอยเองได้นะคะว่า ถ้าเกิดเราเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วเนี่ยไม่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ
ให้มั่นใจในตัวเอง คิดถึงตัวเองอะไรเงี้ย อย่าท้อแท้เพราะตอนนี้คนแบบฆ่าตัวตายเยอะ บางทีรู้สึกว่าตัวเองรู้สึกแบบว่าไม่มีค่าหรือไม่สวยไม่หล่ออะไรอย่างเงี้ยหรือโดนบูลลี่อะไรอย่างเงี้ย เราต้องให้กำลังใจกัน เวทีนี้เป็นอีกเวทีหนึ่งที่เปิดโอกาสอยู่
ค่ะก็สำหรับการประกวด Miss Surgery Thailand นะคะพลอยมองว่าเวทีนี้เนี่ยเหมือนเป็นอีกเวทีหนึ่งนะคะ ที่เปิดโอกาสให้กับใครหลาย ๆ คนนะคะ ที่ถ้าเกิดเราเกิดมาเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีความสวยที่เรามองว่าเป็นแบบพิมพ์นิยมเนี่ยแต่พลอยมองว่าเวทีนี้เนี่ยเป็นการเปิดโอกาสให้กับทุกคนเนี่ยมองว่าตัวเองเนี่ยมีความสวยในรูปแบบของตัวเองแล้วก็มั่นใจได้ค่ะ เหมือนกับพลอยตอนเด็ก ๆนะคะ ที่เคยมีปมในใจว่าบางทีเนี่ยทำไมเราถึงไม่น่ารักเหมือนกับเพื่อนคนอื่นเลยค่ะ แต่พอโตขึ้นมาแล้วเนี่ยได้พิสูจน์ตัวเองหลาย ๆ อย่าง แล้วก็รู้ว่าเราเนี่ยมีคุณค่าในหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่เราสามารถตั้งใจทำแล้วถ้าเกิดเราทำประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็จะก้าวข้ามผ่านกบปมในใจอันนั้นได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจนะคะให้กับใครหลาย ๆ คนนะคะ ที่อาจจะคิดสั้นท้อแท้หรือว่ามองตัวเองในแง่ลบนะคะ ว่าอยากจะให้เปลี่ยนมุมมองใหม่ แล้วก็มองตัวเองใหม่ค่ะว่าเราทุกคนนั้นมีดีในแบบของตัวเราเองค่ะ